สยามธุรกิจสวัสดีค่ะวันนี้มาติดตามผลการใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจกันที่สวนของคุณหมออยู่กับคุณหมอแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ พี่หมอแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อนชื่อ
ครับผมเกรียงศักดิ์ บุญเรืองนะ
ค่ะ
ครับมาอยู่นี่ก็ประมาณสัก28 29 ปี
กี่ปีแล้วนะ
28 ปี
28 ปีแล้วก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนตรงนี้
ครับ
ที่มีโอกาสได้มาเจอกันไปหนึ่งรอบ
ครับ
เนื่องจากว่าทุเรียนเป็นอะไรคะตอนนั้น
โอ้มันก็ไม่สู้จะ <laughs> คือพอออกลูกมาให้สองลูกแล้วมันก็ตายไป <laughs> ต้นมันตายไป
อ๋อ ต้นมันป่วยและเห็นบอกว่ามีปัญหาพวกท็อปพวกอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่
ก็เลยได้มีโอกาสไปฟังโครงการของสยามธุรกิจแล้วก็นำผลิตภัณฑ์มาใช้ ผ่านไประยะเวลาจากการที่ดูแลปัจจุบันนี้เป็นยังไงมั่งทุเรียน
ก็รู้สึกว่าก็ฟื้นตัวได้ดีและได้เร็ว
ฟื้นตัวได้ดีแล้วก็ได้เร็วด้วยอย่างนี้เห็นแล้วอย่างนี้แล้วมั่นใจไหมคะ
ก็มั่นใจแต่ว่าขอใช้เวลานิดนึง
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าความไม่พร้อมของเรามันยังมีเยอะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็ถือว่าปลูกไว้เพื่อขายหรือเพื่อไว้
อ๋อไว้แจกจ่ายลูกหลาน
<laughs> เพื่อเอาไว้แจกจ่ายลูกหลาน
ญาติ นะฮะ
อันนี้มีทั้งหมดกี่ต้นนะคะทุเรียน
ตรงนี้ก็ประมาณสัก100 ต้นเศษ
100 ต้นเศษๆเอาไว้แจกลูกหลานโอ้โห
ใช่ไหม
ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานด้วยนะ <laughs> นี่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วข้างหลังนี่ภูเขา
ครับ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นภูเขาอะไรคะพี่หมอ
ต้องเป็นเขาส่วนแยกเขาเรียกเขาตะแบกฮะแต่ข้างหลังสูงๆเรียกเขาเยดา
เขาตะแบก อ๋อนี่ก็คือเขตของเขาเยดาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของระยองเลยเหมือนกัน
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก็มีอีกชื่อเขาตำเภาก่อม
ฮะ
มีอีกชื่อนึงเขาตำเภาก่อม
เขาสำเภาคว่ำนี่ต้องถามเจ้าถิ่น
เหรอ ไอ้ตัวนี้อ๋อใช่เป็นประวัติเก่าๆ
ค่ะโอ้นี่
สมัยกงเปีย
มีเรื่องราว
ใช่เขามีเรื่อง
แต่ให้ท่านผู้ชมได้ดูใบทุเรียนกันสักนิดนึงว่าสวยงามขนาดไหนและที่สำคัญต้นที่เราอยู่ตรงนี้จากที่ป่วยๆโทรมๆก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ ปีนี้กะว่าจะให้ลูกให้หลานได้ทานสักกี่ลูกดีอะคะพี่หมอ
เอาไปสัก3-4 ลูกก็พอแล้ว
<laughs> ทุเรียนกี่ปีอะครับแปลงนี้
ปีนี้สัก5 ปีได้
5 ปีโอ้
เพิ่งจะฟื้นไง
ค่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศในส่วนของสวนทุเรียนของพี่หมอกันก่อนว่าหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจของเราแล้วเป็นยังไงเชิญชมได้เลยค่ะ
ใบมันใบใหญ่มันสมบูรณ์ขึ้น
ทุกสวนเลยอะที่ได้ใช้อะมันจะเป็น แต่เสียดายเนี่ยมันเป็นเชื้อรา เดี๋ยวต้อง ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ SRP 200 เม็ดฟู่1เม็ดแล้วก็ SRG 70รู้ไงตกหลุมรักเหรอ ค่ะ ก็ดูดอก มันมีดอกออกมาให้ แต่ก็อย่างเงี้ยก็เอาไว้ได้แต่ว่าอย่าเอาไว้เยอะ ต้นละลูกสอง เพราะว่าเดี๋ยวถ้า
เพราะผมเคยโดนทำ
ดอกลูก
อย่างนั้น
ค่ะ
เหลือแต่แตกของลูกต้นนู้นเรียกว่าแตกนะ
อ๋อ
แตกหมด
เนี่ยผมชอบต้นเนี่ย
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไป ผมมากก็ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายของเรา
ผมปีนขึ้นไปที่ ไปทีไปคุณยาหลานที่แฟนเขาก็ไปเยี่ยม
อ๋อ
ไปเยี่ยม
แล้วต้นนี้ที่ครั้งที่แล้วเรามา
ฮะ
ที่มันป่วยๆเยิ้มๆใช่ไหมคะ
อ่าดูย้อดขึ้นเต็มเลยอ่ะ
โอ เนี่ยแล้วดูใบอะจากที่เขาเรียกอะไรอะต้นโทรมๆ
เนี่ยใบเขาใช้ได้
แล้วดูลักษณะต้นมันดูขยายด้วยนะพอ
ใช่
อืม
มันไม่เน่าแล้ว
ใช่
ไม่มีรอยเน่า
ค่ะ เพราะว่าต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะโคม่าเหมือนกันใช่ไหมคะที่เรามาเจอกันวันนั้น
แล้ว นี่แตกยอดอ่อนด้วยเนาะพี่เนาะ
แล้วก็แตกดอกด้วยข้างบน ข้างบนออกดอกด้วย
อ่า
จากที่ป่วย
เนี่ยผมก็เอาไอ้นั่นแหละที่บอก
ๆค่ะ
อืมอืมอืม
มาฉีด
ฉีดใช่ไหมคะ SRG SRP แล้วก็เม็ดฟู
แล้วก็ วัน นั้นคุณนั่นมาก็แนะนำ
พอโสภามาจะช่วยแนะนำ
ให้เอาไอ้อะไรผมยังไม่ได้
นั่น
ค่ะ
ทำให้เอาปุ๋ยเม็ดเนี่ย
อืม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 
อ๋อแต่ว่า
มาผสมแล้วก็ทา
ใช้วิธีฉีดก่อน
เฮ้ยมันออกยอดเต็มเลยอ่ะ
ใช่ แสดงว่าแนวโน้มมาแล้วเพราะว่ายอดข้างบนก็มีใบมาแล้วนะ แตกใบใหม่หมดแล้ว จากต้นที่แบบป่วยๆใช่ไหมพอโสภาต้นนี้จำได้ไหม
ใช่ต้นสวย
อืม
ต้นนู้นอีกต้นหนึ่งสวยต้นนู้นใบเริ่มดีแล้ว
ค่ะ
เริ่มออกมาดีต้นนู้นไม่มีใบนะ แล้วก็ต้นนี้ใบน้อย
มา วังนู้นนะใช่ไหม
ต้นนู้นไม่มีใบ
อืม แต่ตอนนี้เราก็ เนี่ย เรียกได้ว่าไม่ตายแล้วแถมยังก็มีเขาเรียกว่าหายแล้วดีกว่า
เนี่ยนะ
ค่ะเพราะว่าใบอ่ะมันแตกออกมาเนี่ยค่ะยอดเนี่ย มีใบอ่อนออกมาใหม่แล้ว
แตกยอดแตกใบใบอ่อนแตกแล้วอ่ะ
ใช่ใบอ่อนแตกแล้ว แล้วแตกดอกด้วยข้างบน
มีดอกต่างหาก
ข้างบนมีดอกมา มีมาสองสามพุ่ม
ต้นละลูกก็ดีนะพี่หมอ
ค่ะ
ต้นละลูกได้อยู่
ไว้ต้นละลูกละลูก
ใช่เพราะยังไงก็ทุเรียนมันก็ได้อายุแล้วไง
อืม
อืม
ปีหน้าคงจะได้
5 ปีนี่ได้
เต็มที่ใช่ไหมคะ
ขึ้น
ให้เขาฝึกเลี้ยงไงคะฝึกเลี้ยงต้นละลูก
เออ ใช่
ที่มันมีอยู่อ่ะให้เขาฝึกเลี้ยงหนึ่งต้นหนึ่งลูก
อืม
นี่มีดอกข้างบน
เห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจแทนพี่หมอเพราะว่าจะได้ไม่ ต้องเครียดเรื่องที่ว่าต้นจะตาย
แตกชัดเลย
<laughs>
ต้นแตกออกมาชัดเจนเลย
ค่ะ นี่ไงเห็นแล้ว
อืมมันไม่เน่าแล้วค่ะ
ใช่เปลือกก็ขยาย และทุกต้นได้เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย เปลือกขยายออก กระตุ้นการสร้างเซลล์ทำให้ลำต้นแข็งแรงเล็กหน่อยกิ่งก้านก็จะใหญ่ขึ้น ก็จะไว้ลูกได้อีกเยอะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หมอมากๆที่ให้มาเยี่ยมสวน แล้วก็เดี๋ยวจะมาติดตามให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะ ว่าสวนของพี่หมอหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจของเราดูแล และการให้ผลผลิตจะเป็นอย่างไรแล้ว ที่สำคัญเนี่ยต้นไหนที่ไว้ลูก แล้วจะตายเหมือนกับปีที่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน วันนี้ขอบคุณพี่หมอมากๆขอมอบหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจให้กับพี่หมอไว้ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเช่นกันแค่ก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการและคณะนะฮะที่จะมาเยี่ยมเยียน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ